เมื่อวานนี้นั้นนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนได้โพสต์ข้อความระบุว่าท่านได้พูดคุยกับเพื่อนของท่านนั่นก็คือนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนี่แหละครับโดยท่านอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับท่านก็ได้เชิญให้นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้นเดินทางไปเยือนมาเลเซียหลังจากรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านเลยครับและก็ได้มีการหารือกันเกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องชายแดนไทยกัมพูชากันด้วยโดยท่านได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของทุกฝ่ายในการรักษาสันติภาพและก็ไม่ยอมให้ความแตกต่างใดๆก่อให้เกิดความตึงเครียดที่ไม่จำเป็นละครับโดยเรียกร้องให้ทุกประเด็นนั้นต้องถูกนำเข้าสู่โต๊ะเจรจาผ่านการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC แล้วท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียท่านก็เชื่อแหละครับว่าจิตวิญญาณแห่งการเจรจาการทูตและความเข้าใจนี่แหละจะเป็นหนทางที่มันดีที่สุดในการสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคนี้นั่นเองครับพี่น้อง